สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวคลองถมกลางคืนครับผม
อ่า
จะเล่าให้ฟังแต่ก่อนคลองถมจะมีขายของสัพเพเหระเลย ขายรอบๆตั้งแต่คลองถมเซ็นเตอร์
อ่า
วนไปจนถึงโรงพยาบาลกลางแต่ตอนนี้เขาโละหมดแล้ว
อ่า
เหลือแต่พวกของเล่น
อ่า
กับพวกตุ๊กตา สถานที่ location นะ จะอยู่ข้างๆคลองถมเซ็นเตอร์ อยู่ตรงธนาคารไทยพาณิชย์ตรงนี้เลย
อ่า
อ่า ถ้าใครมานะ ก็แนะนำให้จอดรถที่คลองถมเซ็นเตอร์
อ่า
แล้วก็เดินเลยมานิดนึง ก็จะเจอซอยซอยนี้
มันเปิดกลางคืนใช่ไหม
เปิดกลางคืนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อ๋อ
ของเล่นนะ เราจะคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะขายอะไร แต่จะรู้คร่าวๆว่าถ้ามาบ่อยๆร้านนี้จะขายประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับ ไหน ร้านนี้ผมซื้อประจำ
<laughs> อ่า
ผมจะมาซื้อพวกอะไหล่เขาชอบมีอะไหล่กันดั้มอะไหล่หุ่นยนต์
อ๋อ
หรืออะไรที่มันเป็นเศษๆอ่ะซึ่งผมชอบมาก บางทีก็มีฐานเปล่าๆอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ อย่างอันเนี้ยเป็นฐาน เอส ไอ ซี ใช่ป่ะ ของ v3
เออโอ้โห
ใครซื้อตัวมาแล้วอยากได้ฐานเบิ้ลก็นี่เลย
เออเออเออ
อ่า
ต้องมาค้นค้นหน่อยนะ
ใช่ใช่ต้องมาค้นๆหน่อย ใช่ร้านนี้ราคามิตรภาพมากเลย
แล้วก็พี่ที่ร้านใจดีด้วยค่ะ <laughs> ถุงเท่าไหร่นะคะ ห้าสิบเอง
ห้าสิบบาท
นี่นอกจากนั้นก็ยังมีเขามีกันดั้มด้วยนี่
เออ
เอทีเอทีบังคับน่ารัก
เจ๋งเจ๋ง
อันนั้นกล่องเท่าไหร่คะ หกร้อย หกร้อย
เฮ้ยชีสมากบอกเลย เอ ที เอ ที เดินได้นะ เราไม่ค่อยเห็นบ่อยๆ
หุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวเล็กๆด้วยสตอม
ใช่
มันเปิดได้ค่ะเอาตัวใส่เข้าไป
อ่า
อ่าอ่าอ่าน่ารักอ่ะ
ดูตา
เฮ้ยอันนี้หุ่น เอ ที เอ ที ป่ะเนี่ยพี่
ใช่ เอ ที เอ ที
ผูกขาอยู่
นี่ขายอยู่นี่
อ้าวอ๋อแยกแยก
ตัวอยู่นี่ คือร้านนี้ชอบมีอะไรอย่างนี้แหละ ผมชอบตรงนี้แหละ
โอ้
ร้านนี้จะขายพวกงาน mcfarlane นี่อยู่ตรงนี้
โอ้ spawn
พวก spawn อ้าวเป็นรู้จักนู่นนู่นอันนู้นทีเด็ดเลย
อะไรอะ
ตัวนี้มันเรียกว่า เอส ไอ ซี ที่เขาทำเป็นไดโอรามา ถ้าขายใหม่ๆแบบมีกล่องนะ จะขายหมื่นกว่าบาทเลยนะ
มันทำอะไรกันอยู่อะ
มันกำลังผ่าตัด v1 ตัวเนี้ยเขาขาย เก้าพันห้าร้อย
โอ้นี่ไปเราไปถามมาแล้ว
หามาแล้วอยากได้อยู่
<laughs>
เดี๋ยวจะพาอ้างไปดูพวกเกมเก่า ปืนจะมีเครื่อง famicom ตรงนี้ ปืนยิงเป็ดจะอยู่ตรงนี้
ไปไป มีตัวเครื่องไม่พอนะมีแผ่นเกมด้วยนะ
ใช่
<laughs> ไม่มีปืนยิงเป็ดวะ
มาถ่ายรายการมาถ่ายรายการ
<laughs>
ไป ไปมาแล้วไปมาแล้ว รถโหดมาก ใช่ ไปกันแล้วพี่โจ เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ตรงนี้นะครับ ก็เป็นร้านประจำผมเหมือนกัน เขาจะขายเป็นถุงๆ
เออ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 
เออคือเราเราแกะดูไม่ได้นะ แต่มันเป็นถุงๆ
เออ
เราจะส่องๆดูว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ
ไปไปส่อง ต้องมานั่งเลือกกันเนี่ย
ต้องนั่งค้นกันเลยครับ
สิบบาทเองเฮ้ยร้านนี้ก็เด็ดนะร้านนี้ก็เด็ดเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
จะเป็นแค่
ชอบมีของแรๆอยู่
ซอกตรงนี้แต่แบบของแรเยอะ เฮ้ยมันก็มีเกือบครบเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมไม่มี mario อ่ะ แม็กตัวยี่สิบบาทครับ
ตัวยี่สิบบาทเองอุ้ยมีมีตุ๊กตุ่นนี่ ดูดิ
ใช่
<laughs> เยอะมาก
มีทุกตัวแต่มันขาดพระเอก แต่ตรงนู้นมีอีกเวิร์กนึงนะ เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้
นั่น
เนื่องจากไฟฟ้ามีจำกัด บางคนเขาจะใช้ไฟฉายฉายด้วย เขาถึงเรียกตลาดมืดกัน
เออ
อ่า
พี่นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวปั่นๆเนี่ย
<laughs> เนี่ยยี่สิบ
มันมันมีตั้งแต่ยี่สิบจนถึงแปดสิบบาท
เนี่ยยี่สิบบาท
อืม corpse bride ไอเด็กผู้หญิงใน corpse bride อ่ะ
โอ้จำไม่ได้เลยอ่ะ
อันเนี้ยมันเป็นเศษจากงาน neca คือต้องซื้อตัวใหญ่ถึงจะได้ตัวนี้
เอาเหรอ
ใช่
หกสิบบาท
ใช่ อันนี้คือเหมือนกับว่าถ้าใครรู้ก็สอยเลย
อืมเหมือนไส้กรอกอะ <laughs> พี่ดูไส้กรอกดิ
แล้วกรอบเป็นหอยทาก
เออ
นี่ sic shogon แต่ก่อนนี้เจ็ดแปดร้อยนะครับ
อ่า
นี่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่ถูกอ่ะ นี่ร้อยเดียว sic shogon ใครเก็บ sic จะรู้เลยว่ามันราคาค่อนข้างสูงอะแต่ที่นี่ขายถูกมาก
อืม เนี่ยพวก figure สัตว์เนี่ยเอามาทำไดโอรามาได้อะ
ใช่
มีหมดอะเนี่ยร้อยแปดสิบจะเอาสัตว์อะไร <laughs> สัตว์บกสัตว์น้ำมีหมด
อันนี้เป็น kubrick kubrick ที่เลิกผลิตไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันไอ้นี่นี่นะ
ถ้าใคร ไอ X-Men น่ะ
เออ
ถ้าใครแบบเก็บสาย kubrick อะที่เนี่ยก็มีขายไม่แพง
เออ เฮ้ยคุณลิศเก็บ kubrick
ใช่
เออ
คนแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนน่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เอ้ยของ glico ด้วย
ใช่ X หลายเจ้านะ X glico X อุลตร้าแมน X kubrick
เออ
ไอจะบอกว่าเจ๋งมากเลยนะกระบะเนี้ย ส่วนร้านไปปลายถนนน่าจะเป็นร้านที่ขายของเก่ามาก
ไหน
แลๆเลยเนี่ยเนี่ยดูดูดูหุ่นขบวนการเก่าๆฐานทัพอะไรอย่างเงี้ย
กินได้เลย เออ
เนี่ยหุ่นเบรฟเก่า
ไหนเบฟวะ
ๆนี่หุ่นเบรฟสีขาวๆนี่
อ๋อนี่
เออ
เออ
ไหน
ไนท์แมร์ไนท์แมร์สามตัวเนี้ยเห็นปะ
อ๋อที่ยิงเหรียญ
โอ้ยน่ารัก
เนี่ย
เฮ้ย
ที่ยิงเหรียญ ของซาก้า
ซาก้า
<coughs> นี่เซ็ตเซ็ตโต๊ะนี่
เฮ้ยน่ารัก
โต๊ะตู้เย็น
เป็นไดโอรามาแบบ
ใช่
นี่คือตัวอะไรเฮ้
คริสแมน
คิดแมน
เออคือพี่มีแล้วล่ะแต่พี่ขาดปืนข้างๆมันจะมีปืนอยู่แต่อันนี้ไม่มีปืน
ไหนปืน อ๋อ
เออ ร้านหัวมุมนี่ไม่ค่อยเห็นมาเท่าไหร่
อืม
เขาจะชอบขายของแปลกๆอ่ะไปดูกันนี่ท่านผู้ชม เอส ดีกันดั้มสีทองขายแพงมากเลยนะ
เออ
เพราะมันเป็นเหล็กคนเป็นเหล็กแล้วก็ใส่เกาะได้สองเกาะเด็กๆเคยมีลองขายเล่นๆก็ขายได้หลายพันอยู่นะ
แล้วนี่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ถ้าใครรู้ข้อมูลของเล่นนี่มาเพลินเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ แต่ว่าครอปซอฟหายากอยู่นะแต่มันต้องครบไงไม่ครบแล้วเครียด ฝากไว้ก่อน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเป็นที่ลูกอมเพสอะ
test test
เออนี่ดูดิ พี่โจดูนี่ชินจังครบเซต
เออ
แล้วก็มิกกี้เมาส์ครบเซตมีกล่องให้ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปดู Flintstone The Movie
เฮ้ยไปไปไปไหนไหน
ที่เว่ยบอกว่าหายากมากแล้วเว่ยมันขาดหลายชิ้นเลย
เออ
ที่นี่มีครบเลย
จริงปะเนี่ย
โทรไปหาแล้วมันไม่รับการมาคลองถมกลางคืนนะถ้าเจอของเล่นเด็ดแล้วเพื่อนเราสะสมหรือคนรู้จักเราสะสมเนี่ยเราจะโทรหากันแล้วถามว่ามึงเอาไหม แต่ถ้าโทรไปไม่รับเช่นเว่ยทเวนตี้ทาวไม่รับก็จะบอกว่าเว่ยครับอดแล้วนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปไปให้เว่ยดูถ่ายรูปได้ไหมเพื่อนผมสะสมอยู่เขาต้องเลือก Flintstone คือตัวคนเหมือนเขาจะมีครบแล้วล่ะ เฮ้ยแต่ไอ้เครื่องเครื่อง
ส่วนใหญ่มันจะขาดอุปกรณ์แหละครับ
เฮ้ยแต่ไอ้เครื่องเครื่องนี้เขาไม่มีเลยนะเนี่ย
เครื่องอะไร นอกจากนั้นยังมีของเล่นที่หาซื้อไปได้ในห้างหรือทั่วไปเลยนะ มันเป็นของเล่นเก่า
อ่ะตรงนี้นะฮะมันจะอยู่ตรงสี่แยกพอดี
อ่าดูสิแยกชิบูย่า <laughs>
อ่า เออสี่แยก เขาก็จะขายพวก มีงานพวก เอส เอฟ เอฟ อะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า
มีงานของเก่าเขาจะอยู่ตรงป้ายเหลืองๆตรงนู้น
ไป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 ขวางทางเขา
ตรงนี้จะเป็นพวกเศษเศษเศษ
<laughs> พี่โจดูอะไร
เกมเก่า
เกมเก่า
เกมเรือดำน้ำเป็นเหมือนแผนที่อ่ะมันจะขึ้นเป็นไฟมาใช่ไหมเจอเรือดำน้ำก็ยิง
เออ เฮ้ย
อะไรประมาณนี้โบราณโบราณ
ยังเล่นได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้คลาสสิกเก่าๆก็มีนะคือตัวนี้เขารับประกันเลยนะซื้อไปมันจะไปยืนซอยเท้าอยู่ที่บ้าน
<laughs>
อ๋อ นอกจากของเล่นนะก็จะมีแอบแอบมีพวกรองเท้าหลอดไฟกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ชอบไปดูแถวแถวร้านนู้นมากเลยพี่
ไปสิ
เพราะว่าร้านเนี้ยขายของเก่าแล้วเกี่ยวกับหนังด้วย
นี่เป็นซอฟต์โบราณนะ หายากคนเก็บก็จะรู้มันจะแพงมาก
เฮ้ยนี่มันหน้ากากเสือป่ะพี่
ไหนใช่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 
จริงปะ
ไหมโบราณไหม
สุดๆ เฮ้ยพี่เรือดำน้ำ
ไม่ใช่เรือบนเรือบนน้ำนี่แหละ
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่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  อาร์ ทู ดี ทู ตัวใหญ่
อุ้ยมันห้อยด้วยด้วยพี่พี่
เออไม่รู้เป็นอะไรแต่สวยอยู่นะ detail ดีเลย
ถามถามถามอันนั้นม่านเหรอพี่
อันนี้ม่านจ้ะ
เอ้ยน่ารัก
มีแล้วใช่ไหม
ใครมี
ห้างมี
เหรอ
ซื้อจากที่นี่เลย
เอาเหรอ
ร้านนี้เลย
<laughs> ร้านนี้เลยด้วย
พี่จะพาเบสไปดูร้านมันตอกเล็กๆขายได้ชักกี้อย่างเดียวเลย
โอ้โหไม่เอา
ล้อเล่น ให้เปิดเครื่องพอพอยิงมุกแค่นั้นแหละ อ่ะต่อมาเราจะพาเข้าไปดูซอยลึกลับมันจะขาย ดี เอ็กซ์ เซนไตผู้หญิงน่ารักน่ารัก
อ่า
ขายกระจะปองเลี้ยวไปทางนี้ นี่แหละความสนุกแล้วมันจะแออัดมากเลยนะ
แล้วประเด็นคือถ่ายยากด้วย <laughs>
เก็บกระเป๋ากันดีๆ เฮ้ยพี่โจ
อะไรอ่ะ
ก็จะปองเครื่องมือ
เอ้ยน่ารัก พี่โจพี่โจดูดิ
เฮ้ยเหมือนบอสผลิตเองด้วยว่ะ
ก็ต้องได้ลายเส้นแหละ
นี่เครื่องเจียลูกหมู
อันไหนที่พี่ใช้บ่อยสุด
อันนี้
ไอ้กันนี้ก็สว่านมาเป็นกล่องเลยนะ
เอออันนี้แค่กล่องนะ อันนี้สว่านอันนี้สว่านก็ใช้บ่อยจิ๊กซอว์ก็ใช้บ่อย
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะพี่ ร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบบาทนะท่านผู้ชม very good
Not cause she ain't living. It's just your eyes get acidic. And this ain't a scrimmage. Motherfucker, we ain't finished.
คลาสสิกมากเลยนะ
เนี่ยเหรอ
กระต่ายเออกระต่ายตีกลองไง
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเคยเห็นคุ้นๆอยู่
เนาะไข่ลานใช่ไหมพี่
ไม่ขายใส่ถ่าน
อ๋อใส่ถ่านเหรอ
มันจะมีสามแบบที่มันลงโฆษณาถ่านอ่ะ มันจะแบบยืนตีกลอง
อ่าใช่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 
แต่ ตัวนั้นผมก็มีอยู่ที่ร้าน
อ่ะ
ตัวเนี้ยมันจะแบบตีทั้งฉิงตีทั้งกลองแล้วก็ขามันจะเข็นไปเรื่อยอ๋อๆมันจะเข็นขยับเดินหน้าเดินหน้าไปเรื่อยๆ
โอเข็นด้วย
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมการมาของผมถ้าเราไม่รู้อะไรถามพี่เขาพี่รู้หมด
สภาพข้างในกิ๊บแบบเปิดดูได้เลย
โอ้กล่องมันเปื่อยมากนะท่านผู้ชม
โอ้โหก็ตั้งแต่เรายัง
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
สภาพกริปมากเฮ้ยเรายังใช้ถ่านนี้เหรอ
เออ
ใช่ถ่านรุ่นเก่าของเล่นเก่าๆพวกเนี้ยเขาจะใช้ถ่านก้อนใหญ่
และนี่คือ
นี่จะเป็นกระจับปองทั่วไปนี่โจโจ้ถ้าอยากได้ครบๆนะต้องรื้ออ่ะ
จาก ใช่ใช่อันนี้ขายร้อยเดียวเอง
That the spark couldn't chase, nigga.
Nigga, bath salt, biting speakers in the face.
ขายซอฟก็อดซิลล่าเลือก
มาร้านนี้นะคะจำหน้าพี่ <laughs> สุดหล่อคนนี้ไว้นะคะ
นี่
ถ่ายเลยลงลง YouTube แน่นอน
หนัง
YouTube แน่นอน
หนังยังไม่เข้าของมาแล้ว
ตัวนี้เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยใครสนใจเก็บ soft คิงกิโดร่ามาได้เลยคือมันจะมีปนๆกันนะมี soft ก็อดซิลล่า soft อุลตร้าแมนนะ อ้าวนี่ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าใน Netflix
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมไปดูเดี๋ยวอ้อมไปดู
<laughs> เฮ้ยพี่โจพี่โจดูดิ
ครับ
ทำท่า แดบ <laughs>
นี่ soft soft โบราณนะเนี่ย
เหรอ
ไม่รู้รีรีรีใหม่หรือเปล่านะแต่คลาสสิกอยู่
เล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนเกิดอะไรขึ้น
ฮะ อ๋อพอดีผมเห็นว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงแต่ร้านพี่เขาก็ใจดีด้วย
<laughs> อ่ามาร้านนี้กันนะคะ
นี่มันงานตู้คีบป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
มิกกี้เมาส์
ตอบนะ
ร้านเฮียแว่นประกันคุณภาพครับของแท้ทุกตัวขอบคุณครับ
อ่าครับได้กินเงินยูทูบเบอร์แล้วครับได้กินเงินยูทูบเบอร์ครับ
พี่จะบอกว่า
มากครับ
เอาไหมค่ะ
สวยๆอย่างนี้ชุดผ้าด้วยนะสี่ร้อยบาทท่านผู้ชม
โอ้ไม่แพงเลย
ใช่ very cheap
ตัวใหญ่เลย อ่า
เขาไปอีกหลายตอนเขากลัว
เฮ้ย
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ต้องทำอีกหลายตอน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวติดตามชื่ออะไรนะ
JAB Studio
ขอบคุณค่ะ
นะแฟนพันธุ์แท้ ซื้อสักสามกล่องที่ร้านเนี้ย
เอ้
ไป
คนเยอะมาก
ไปคนเยอะคนเยอะ
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปติดตามพี่
เอ้ขอบคุณค่ะ
Be outrageous. Hey, hey niggas can't believe my race. Hey, niggas hit you with the Eli face up, bouncing around, bouncing
เคยมีคนพูดว่าที่เนี่ยจะมีของแต่สากกระเบือยันเรือรบผมเคยมาหาสากกระเบือกับเรือรบแล้ว
จริงไหมเนี่ย
มีขายจริง
ขายด้วยรถบรรทุกก็มี
เออแต่คุณเคยเห็นตัวอะไรสตาฟใส่เรซินขายไหม
ไหน
นี่
เฮ้ยอะไรเหรอ
ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันตัวอะไรครับเนี่ย จิ้งก่าจิ้งก่า
อ๋อ
จิ้งก่ากายสิทธิ์ใช่ไหม ในหนังฉากตอนที่เขาโดนบริจาคอ่ะ
เฮ้ย
มันมีครบเลยอะ
เออใช่จริงด้วย
มันสามารถเปิดกระจกเปิดหน้าอะไรได้ตัวนี้ตัวนี้มีเสียงด้วยว่างว่างว่างไง
เฮ้ยนี่น่าสนใจนะ
แก๊งอะไรอ่ะ
เหมือนเซตไพ่ของญี่ปุ่นคิวทาโร่ปะเนี่ย
เหมือนจะใช่นะพี่
เออใช่ใช่ใช่คิวทาโร่คลาสสิก
โอ้
เด็ดว่ะ
นี่จริงๆมันคืออูโน่มันจะมีสีแล้วก็มีเลขบอก
ต่อไปนะครับเราจะข้ามฝั่งกันตึกนั้นน่ะก็จะมีของแปลกๆเหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็จะมีร้านแบทแมนที่ขายพวกอะไหล่ของเล่นแล้วก็ของเล่นเก่าๆอะไรเงี้ยที่หาไม่ได้ง่ายๆเนี่ยแค่เดินข้ามฝั่งไปเจอแล้วท่านผู้ชม
ไป
ไป
รู้ชื่อตึกเปล่า
ตึกชื่อเศรษฐีวันพลาซ่า
เอ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอวะ คือไม่ต้องมองอย่างข้างบนแบบบนนู่นเลยอะถึงจะเห็น
จะมีขายของแปลกๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ต่อได้ครับจัดไปครับ
เด็ดไหม
อะไรเหรอ
มันเป็นยานเป็นตู้เย็นในยาน Star Wars หนึ่งอะ
ฮะ
ที่มันเป็นขนหุ่น droid อะ
ใส่แก้วน้ำได้ประมาณสี่ห้าใบมันเก็บความเย็นได้พอประมาณครับแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเอาไปแช่หมูแล้วลืมไปเลยนะ ไม่ใช่อย่างนั้น
ที่ไปถามว่าทำไมเรียกร้านนี้ว่าร้านแบทแมนเพราะพี่เขาเป็นแบทแมนนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะหมูขนาดนี้ พิกแมนน่าจะ
พี่ยังพี่ยังแปลงร่างอยู่ไหมช่วงนี้
แปลงบนด้วยครับ
ทำไมต้องเรียกพี่ว่าแบทแมน
พี่เขาใส่ชุดแบทแมนแล้วออกไปทำความดี
เออจริงเหรอ
ไปขี่ตำรวจขี่แล้วก็โดนตำรวจจับ
อ้าวจริงปะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนแล้วโดนตำรวจจับ
โอ้โห
กลายเป็น Talk of the Town คราวนั้นไปเลย
อ๋อ
คือเขามีส่วนใหญ่จะเป็นงานอเมริกาแล้วก็จะมีพวกอะไหล่ผมชอบมารื้อพวกอะไหล่นี่แหละ
ผีขี้เมาครับอันนี้
ที่ใส่ขวดไวน์
Walking Dead เหรอ
เออ
มันจะเป็นเหมือนผีกินผีขี้เมาอ่ะ
เออ
อยู่
อืมอืม
นี่รถทาคุมิ Initial D
ไอ เออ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 
เปิดไฟได้มีเสียงไฟ pop-up ด้วยนะท่านผู้ชม
ขายในราคาสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทเท่านั้น
อันนี้เรื่องอะไรอะพี่
ไหน เนี่ยเหรอสิงหาสับนี่ฉากเอาหัวคนเอาค้อนตีหัวคนแล้วลากเข้าบ้านเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริง
ดูโหดร้ายหน่อยนะ
ใช่ สำหรับสาย buff ที่ขาด buff ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้
คุณสามารถมาเลือกที่นี่ได้เลยอาจจะมีสิ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเจอนะ
อ่าใช่เราก็ไม่รู้ตัวอะไรนะ
ค่ะ
เดวิลแมน
อ๋อ
เออไม่รู้ก็ถามพี่เขาดีกว่า
<laughs> มนุษย์ทราย
รถไฟ
ใครขาดหมัดใครขาดค้อนก็จัดกันได้หนึ่งต่อหกศพข้างถนน
เอาจริงๆมันคืออะไร
ไม่รู้ว่าพี่ว่าเขามัวเล่นแหละแต่พอมัวอย่างนี้แล้วมันก็น่าซื้อใช่ไหม
ถ้าเราเห็นภาพนี้เหมือนกับเด็กน้อยที่อายุกำลังสามสิบกว่า
ผมยี่สิบห้า
มานั่งดูของเล่น
เป็นผมเพิ่งเป็นเจเพศเมื่อวานนี่เอง
นี่ครับเขากำลังตามหาของในฝันในวัยเด็กของเขาครับนี่ก็อีกคนครับ
ไม่ได้หาของในวันเด็กเนี่ยหาของปีใหม่เนี่ย
อ๋อเหรอ นี่ก็เครียดกับการหาของให้น้องๆอยู่นะคะ ส่วนฉันเหรอ ถ่ายเล่น
สำหรับสายโหดนะ mcfarlane นะ เป็นชุดแบบชุดโดนทรมานอ่ะ มีดูดเลือด มีหัวเด็กอยู่ในท้องคน
โอ้ยน่ากลัว
มันเป็นในซีรีส์ Spawn นะครับ
อ๋อเหรอ
เนี่ย
ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรหรอก มันเป็นดีไซน์ของมัน
อ๋อเนี่ย
ดีไซน์แนวโหด
เนี่ย Star Wars งานเก่าๆ ที่แบบสมัยก่อนเลยอะเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ
โหเมื่อก่อนขายแพงกว่านี้เอาจริงเตานินจา
ไม่ได้เก็บแล้วอ่ะพันสาม
หนู เออพันสามเฮ้ยรถมันปล่อยนี่ด้วยนะ
ปล่อยฝาท่อฝาท่อ
สรุปพี่เวยเอาไหม
เลยบอกว่าจัดมาแล้ว
เอาจัดมาแล้วด้วย
ก็เป็นเสร็จนะครับ โดนไปก็หลายแสน
จำพี่โจได้ทุกคนเลย
เออ แต่ก่อน
พี่โจมาเกือบทุกอาทิตย์อ่ะ
ใช่แต่ก่อนผมมาขโมยของหน่อยนี่แหละ
ไม่ใช่
อ๋อทุกคนเป็นมิตรมาก
แล้วก็ขายของไม่แพงด้วย
ใช่ ลองมากันละกัน ช่วยกันมาอุดหนุนหน่อย ของเล่นราคาถูกที่นี่เด็ดมาก
แต่ต้องไปตอนกลางคืนนะ
เออ มีเออลืมบอกมีแค่วันเสาร์วันเดียวนะ วันเสาร์หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้
อ่า
ตอนนี้สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มอ่ะ
โอเค
กลับบ้านกันเถอะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
La negra Leonor, yo no sé lo que pasa en mi cuerpo y que me pongo a bailar.